สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับพี่น้องวันนี้นะครับช่างยศนะครับจะมาแจ้งข่าวนะครับ คนละครึ่งเฟสสี่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเมื่อบัตรคนจนนะครับ เดือนหน้ามีอะไรบ้างนะครับมาดูนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็มาดูนะครับ ข่าวนะครับ คนละครึ่งเฟสสามมีหรือเปล่านะครับมีแล้วมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็บัตรคนจนนะครับเดือนหน้านี้ รัฐ จะเติมเงินให้เท่าไหร่นะครับจะมีเงินเติมหรือเปล่านะครับ จะเพิ่มเงินให้เท่าไหร่นะครับมาดูครับพี่น้องครับ ก็มาดูนะครับบัตรคนจนก่อนนะครับผม มาดูบัตรคนจนนะครับ หรือบัตรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคอรมอนะครับอนุมัตินะครับเพิ่มนะครับ เงินรวมนะครับหกร้อยบาทนะครับตลอดสามเดือนนะครับก็คือนะครับรัฐบาลจะเพิ่มเงินนะฮะให้พี่น้องนะครับที่มีบัตรคนจนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพิ่มเดือนละสองร้อยบาทนะครับ ท่านที่เคยได้นะครับสามร้อยก็จะเป็นห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับพี่น้องที่เคยได้ สองร้อยก็เป็นสี่ร้อยบาทนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับผม โดยสองร้อยบาทนะครับเงินสองร้อยบาทนะครับรัฐบาลจะเติมเงินให้นะครับทุกเดือนนะครับเป็นเวลาสามเดือนนะครับตั้งแต่เดือนหน้านะครับคือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนนะครับ รวม ในวงเงินนะครับคนละหกร้อยบาทนะครับผม ก็ตกแล้วนะครับ เพิ่มคนละสองร้อยบาทนะครับตั้งแต่เดือน หน้านะครับก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผมรัฐบาลนะครับจะเติมเงินให้ สำหรับพี่น้องที่มีบัตรคนจนนะครับคนละสองร้อยบาทนะครับ ระยะเวลานะครับสามเดือนด้วยกันนะครับผม ก็เมื่อวานก็คณะรัฐมนตรีนะครับอนุมัติเรียบร้อยนะครับผม นะครับสำหรับพี่น้องมีบัตรคนจนนะครับ ก็ เตรียมนะครับรับเงินก็เพิ่มนะครับสองร้อยบาทนะครับผม แล้วมาดูนะครับ มาดูของคนละครึ่งนะครับผม คนละครึ่งเฟสสี่นะครับ รัฐบาลนะครับจะ ให้นะครับ สิทธิ์นะครับคนละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต่อคนนะครับ ไม่มีระยะเวลานะครับจะใช้ เดือนไหนก็ได้นะครับภายในเดือนเมษายนนะครับต้องใช้ให้หมดนะครับผม ก็คือรัฐบาลจะให้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับต่อคนนะครับ สำหรับพี่น้องที่เคยใช้นะครับเพจสามนะครับก็ต้องลงทะเบียนนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับเพื่อรับนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต่อคนนะครับ ใช้ได้ถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนหน้านะครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม กำหนดโควต้านะครับทั้งหมดไม่เกินสองร้อย เอ่อ พันสองนะครับไม่สองร้อยนะพันสองนะครับผม สำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่เพจสามนะครับ ก็ต้อง ลงทะเบียนนะครับวันที่สิบนะครับกุมภาพันธ์นะครับผม ท่านที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับก็ลงทะเบียนนะครับ ที่เว็บไซต์นะครับ คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ ไปลงทะเบียนได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่สิบนะครับกุมภาพันธ์นะครับหกห้านะครับสำหรับพี่น้องที่ เเคยใช้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับก็คือต้องใช้สิทธิ์เฟสสามนะครับ ท่านต้องต้องยืนยันนะครับสิทธิ์เพื่อรับการเข้าร่วมนะครับโครงการนะครับคนละครึ่งเฟสสี่นะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับเป๋าตังนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ หกห้านะครับเป็นต้นไปนะครับจะต้องใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่นะครับภายในวันที่ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้านะครับ หรือก่อน เอ่อ สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับหากพ้นกำหนดจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับโดยสิทธิ์ที่จะเหลือนะครับก็จะให้ คนที่มาสมัครทีหลังนะครับผมก็พี่น้องนะครับที่เคยใช้เพจสามนะครับกลุ่มเดิมนะครับ จะต้องยืนยันสิทธิ์นะครับเพื่อเข้าโครงการนะครับ ที่แอปกระเป๋าตังค์นะครับภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับโดยจะต้องใช้นะครับ ภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะถ้าท่านไม่ใช้นะครับ เอ่อภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับท่านจะโดนตัดสิทธิ์นะครับผมก็ทราบตามนี้นะครับ หากท่าน ยืนยันสิทธิ์และใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสี่ ครั้งแรกนะครับ ระยะเวลาที่กำหนดนะครับใช้ดังกล่าวนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับหกห้านะครับผม ก็สำหรับพี่น้องนะครับที่เคยนะครับได้เพจสามนะครับคนละครึ่งเพจสามนะครับก็รีบไปนะครับ ยืนยันสิทธิ์นะครับที่แอปกระเป๋าตังด่วนนะครับก่อนวันที่ ภายในวันที่หนึ่งนะครับผมเป็นต้นไปนะครับและจะต้องจะต้องใช้นะครับ ภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ ต้องใช้ภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ถ้าท่านไม่ใช้นะครับท่านจะต้องสละสิทธิ์นะครับผม ท่านที่ยังไม่ลงเคยสมัครนะครับก็เข้าไปสมัครที่ ดับเบิลยู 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 นะครับคนละครึ่ง ดอท คอม นะครับในวันที่ สิบ นะครับกุมภาพันธ์ หกห้า นะครับก็สำหรับพี่น้องที่ไม่เคยใช้สิทธิ์นะครับ คนละครึ่งนะครับเพจสี่นะครับก็ไปสมัครวันที่ สิบ นะครับกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็การใช้สิทธิ์สำหรับพี่น้องสมัครใหม่นะครับก็จะเหมือนกับคนที่เคยใช้นะครับก็คือระยะเวลาภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับต้องใช้ให้หมดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมก็ถ้าท่านใช้ไม่หมดก็จะ โดนตัดสิทธิ์นะครับผม สำหรับพี่น้องเคยใช้อยู่นะครับก็รีบใช้นะครับก่อนวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ไปลง ยืนยันสิทธิ์ภายในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับเป็นต้นไปนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่มีบัตรคนจนนะครับรัฐบาลนะครับก็จะเพิ่มเงินนะครับให้ท่านนะครับ สองร้อย บาทนะครับทุกเดือนนะครับ สำหรับที่ท่านท่านที่เคยได้นะครับห้าร้อย บาทก็จะเพิ่มให้เป็นเอ้ยไม่ใช่โทษทีครับที่เคยได้สามร้อย บาทนะครับก็จะเพิ่มให้ เป็นห้าร้อย บาทนะครับสำหรับพี่น้องที่เคยได้สองร้อย บาทนะก็จะเพิ่มให้ เป็นสี่ร้อย บาทนะครับภายในสามเดือนนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาถึงเมษายนนะครับผมก็ แจ้งข่าวตามนี้นะครับผม วันนี้นะครับช่างยศก็มาแจ้งข่าวแค่นี้นะครับผมก็มีอะไรดีๆนะครับช่างยศก็จะมาบอกให้พี่น้องได้รับทราบและข้อมูลข่าวสารทางราชการนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ พี่น้องคนไหนที่เคยใช้สิทธิ์อยู่นะครับก็ต้องนับรีบ ไปยืนยันตัวตนนะครับภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ต้องใช้ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับถ้าไม่ใช้นะครับแต่ต้องโดนตัดสิทธิ์นะครับผมให้สำหรับคนใหม่นะครับสำหรับที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับก็ต้องไปลงทะเบียนในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับเป็นต้นไปนะครับก็ต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด เอ้ยวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ นะครับผมก็สรุปตามนี้นะครับ บัตรคนจนก็เพิ่มคนละสองร้อยครับแล้วสรุปเลยนะครับผม ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ